ผมจะพาเลาะชมบรรยากาศ ทุ่งนาทางตำบลท่าโพธิ์ศรีครับ ว่า ทางท่าโพธิ์ศรีนี่เพิ่น หว่านข้าว เบิดแล้วหรือยังครับ เป็นเส้นทางลัดออกไปอีก ตำบลหนึ่งครับ จากตำบลท่าโพธิ์ศรีไปฮอดตำบลสมสะอาด หว่านคือกันล่ะครับ ตอนนี้ไฮ่มันครับ เริ่มหว่านละคือกันครับ ทางตำบลท่าโพธิ์ศรี อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี เป็นเส้นทางลัดไปอีกตำบลหนึ่งครับ จากตำบลท่าโพธิ์ศรีไปหาตำบลสมสะอาด โอ้ น้ำหลายแฮง อันนี้เฮ็ด เพิ่นมีคลองน้ำครับ ทางนี้ ข้าวตัวนี้พอเหมาครับ ตัวนี้ก็สิพอเกี่ยวล่ะ ขวามือ มีส่วนที่เพิ่นเกี่ยวออกแล้วครับ แต่ว่าเพิ่นก็ได้ไถนาไว้อยู่ครับ ไถกลบตอเฟียงไว้ ทางนี้เกี่ยวแล้วเบิดนะ นี่ไถกลบตอเฟียงไว้ นามันแถวตำบลท่าโพธิ์ศรีเพิ่นมีคลองน้ำครับ คลองส่งน้ำ เพิ่นก็เฮ็ดนาได้สองเทื่อ ตัวนี้นาบัว ซ้ายมือครับ นาบัว ต้นบักม่วง หน่วยบักม่วงพี่น้อง ว่าเป็นไรนาสวนผสมครับ คูสาก็มีต้นบักพร้าว สาก็มีปลา โอ้ น้ำแบบหลายเลย แสดงว่าฝนตกแฮงคือกันทางนี้ครับ เออ ฮอดทางแดงแล้วครับ อันได้การละ ฝนตกใส่ดีกว่ามันไงครับ หนทางมันก็จะบ่ไงครับ เป็นทางแดง โอ้ เพิ่นหว่านข้าวแล้วคือกัน ขวามือครับ หว่านข้าวแล้ว ทาง โอ้ หม่องเละก็เละคือกันครับ ดินแดงก็ได้ ดินแดงกันได้เละก็เละก็สั่งกันครับ ซ้ายมือก็หว่านแล้วแล้วครับ ตำบลท่าโพธิ์ศรีน่าจะหว่านแล้วเร็วกว่าทางตำบลสมสะอาดครับ ทางในๆ จนเขียว ไถนาหดไว้แล้วครับ พาพี่น้องลัดป่าลัดดงมาเรื่อยๆ ครับ ลัดจากตำบลท่าโพธิ์ศรีมาหาตำบลสมสะอาดครับ กลับมาจากงานเขาแห่บั้งไฟครับ ทางตำบลบัวงาม อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีครับ เขาแห่บั้งไฟอยู่บ้านบัวงาม ได้ลัดมาเรื่อยๆ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศหลังฝนตก โอ้ เละคักแฮง หว่านเบิดแล้วตัวข้าวแถวนี้ ไปอีกซอยหนึ่ง แถวนี้ก็ถือว่าตั้งเป็นหมู่บ้านนะครับ ส่วนมากเขาจะมาอยู่ไฮ่อยู่นาไปแล้ว เหตุผลที่เขามาอยู่ไฮ่อยู่นาก็ย้อนว่าความเจริญมาฮอด ไฟน้ำมีพร้อมใช้ครับ ไปมาก็ง่าย แต่ว่าเขาลงมานอนนา ออกจากนั้นก็ปลูกพริกปลูกของ ปลูกข้าวโพด เตรียมสิปลูกมันละ ย้อนๆมาทางตำบลสมสะอาด นาก็บ่ได้ไถอยู่ครับ อื้อ หนทางก็ได้ นี่ถือว่าเริ่มจะเคิ่งเส้นทางแล้วครับ ในการเดินทางมา เส้นนี้ก็จะไปออกถนนใหญ่เลยกันครับ นี่ล่ะเหตุผลหยังจั่งว่าเขามานอนนา เพราะว่ามีไฟฟ้าใช้ แล้วก็เฮ็ดไร่ไถนาได้เลย ก็บ่ต้องขึ้นบ้าน กลับมาจากบ้านขึ้นบ้านลงบ้านเลยครับ เพราะว่าแล้วก็มาขึ้นบ้าน บ่ต้องขึ้นครับ อยู่นาตลอดเลย เบิ่งสังเกตอยู่นามีฮอดเล้าข้าว โอ้ ทางโหดมาก โอ้ หนทาง หนทางพี่น้องเอ้ย ได้การละ ทางก็ได้ ทางนี้บ่ได้ไถอยู่ฮอดพุ้นครับ ทางพุ้นบ่ได้ไถ เวลากันฝนตก มาจากเมื่อคืนกับเช้านี่ มาเช้านะครับ แถวนี้ล่ะคนจะไถนา นั่นดิ เว้าแล้วก็บ่ได้เห็นรถไถแล้วครับ ขวามือ รถไถไปไถนาหดแล้ว โอ้ หนทางก็ได้ หน้าฝนก็มาลำบากคือกันครับ <laughs> ลางหม่องก็เละแฮง ท่านก็ไถครับ ไถแล้วแล้ว ความ ตำบลท่าโพธิ์ศรีเพิ่นหว่านข้าวแล้วส่ำ 70 70-80% ครับ ส่วนทางตำบลสมสะอาดทางอำเภอเดชนี่ก็จะเหลืออยู่ประมาณ 20-30 ครับ เพิ่งหว่านได้ 20-30% ส่วนมากยังเหลือหลาย แต่ทางท่าโพธิ์ศรีนี่เพิ่นหว่านหลายแล้ว ไปอีกซอยหนึ่งครับ ลัดไปตามไฮ่ทุ่งนา ขวามือปลูกมันครับ โอ้ ทางคือคักแท้ทาง ฮอดทางใหญ่ครับ ทางนี้ไปเดชครับ นี่ไปบ้านม่วงครับ